สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม วันนี้เจอกันอีกแล้วครับพี่น้องครับ หลังจากจัดสวนนะครับ2 วัน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง วันนี้ก็จะมาแก้ไขงานครับเนี่ย รากตะขาบนะครับพี่น้องครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเราปลูกรากตะขาบ ต้นเขาโยกได้นะครับพี่น้องครับ จริงๆปลูกรากตะขาบต้องฝังให้แน่นนะครับปลูกอย่าให้ ลำต้นเขาโยกได้นะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มีตัวอย่างมาครับ ก็จะมาแก้ไขงานต่อไปนะครับ <coughs> นี่คือรากตะขาบอายุ3 เดือนนะครับพี่น้องครับนี่ หลังจากเราปลูกแล้วประมาณ3 เดือนครับ ก็จะได้รากขนาดนี้พี่น้อง แต่ว่าต้นนี้นะครับ ปลูกแล้วราก มีฝั่งเดียวนะครับผม ไม้มันโยกได้ครับพี่น้องครับก็ไม่ได้ดูแลมันนะครับ ไม้มันโยกได้ครับรากมันก็เลยมีฝั่งเดียวนะครับ รากสวยนะครับนี่เป็นรากตะขาบนะครับ นี่รากสวยนะครับ ก็ประมาณ3 เดือนครับพี่น้องครับนี่หลังจากที่เรา ปลูก ใส่กระถางทิ้งเอาไว้นะครับนี่ ก็จะได้รากประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็เป็น มงกุฎทอง กิ่งดำผสมแบล็คฮอคนะครับ ก็จะเป็นไม้ดำอีกต้นหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เพียงแต่ว่า หลังจากที่เราทำรากตะขาบทิ้งเอาไว้นะครับก็เอาลงปลูก ประมาณ3 เดือนนะครับ ลำต้นเขาเอียงข้างหนึ่งนะครับ เอียงมา ด้านเดียวด้านที่มีรากนะครับ อีกด้านหนึ่ง รากเขาไม่ออกมานะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ เป็นเพราะเราปลูกไม้ ฝังต้นไม่แน่นนะครับต้นไม่แน่น ปลูกตรงๆแล้วเอาสายยาง เอาน้ำ ไปฉีดแรงไปนะครับพี่น้องครับ เขาเลยเอียงมาลักษณะนี้นะครับนี่ ด้านที่ไม่มีรากนี่ก็ โผล่พ้นดินออกมานะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีรากเลยนะครับพี่น้องครับนี่เราก็ต้องมาแก้ไขนะครับ การตัดทำรากตะขาบแล้วก็สังเกตเอานะครับพี่น้องครับนี่ แถวนี้มันจะขาวๆนะครับ พี่น้องไม่ต้องไปตัด ให้มันสูงนะครับตัดเฉพาะเขตขาวๆนี่นะครับ ต้องตัดทำใหม่นะครับ ตัดเสร็จล้างให้สะอาดนะครับตัดแล้วลิดใบออกให้หมดนะครับ ลิดใบออกไปนะครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยลิดใบออกไปครับ พี่น้องจะเอาปูนแดงมาทาไว้ นะครับกันเชื้อรา นะครับ แล้วเราก็ไปวางไว้ในร่มนะครับพี่น้องครับเอาไปวางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาปลูกมันทีหลังนะครับ ปล่อยทิ้งเอาไว้สัก จนกว่าจะมีตาตุ่มของรากออกมานะครับนี่บริเวณที่เราตัดนะครับ จะมีตุ่มราก นะครับ นั่นก็แสดงว่าพร้อมปลูกเรียบร้อยนะครับผม วันนี้ก็จะมาตัดสาธิตให้ดูนะครับ ว่าการทำรากตะขาบนะครับ ก็เป็นการแก้ไขงานนะครับเพราะว่ารากไม่สวยรากไม่รอบแล้วก็ต้องทำใหม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าต้องใช้มีดที่มีความคมมากๆนะครับ มีดคมๆนะครับ ล้างให้สะอาดฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์นะครับ เวลาตัดเสร็จแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับหรือผ้า เอาไว้ซับยางนะครับก็ไม่แนะนำให้ใช้ ผ้าที่มีเป็นขนเป็นขุยนะครับ ให้ใช้ผ้าที่สะอาดแบบ ไม่มีขุยมีขนอะไรเวลาเราซับไปมันจะได้ไม่ติด ต้นชวนชมของเราตรงที่เราตัดนะครับ สำหรับดินปลูกก็เน้นไปที่ดินทรายนะครับพี่น้องครับใช้ทรายก่อสร้างนะครับ มีปุ๋ยรองพื้นให้นิดนึงนะครับก็ผสมกับ ดินนะครับดินปลูกของเรา การใช้ทรายก็ข้อดีของการใช้ทรายปลูกรากตะขาบ รากเขาจะเดินดีนะครับ รากเดินดี แบบไม่สะดุดนะครับ ก็อย่างต้นนี้ก็ใช้ทรายครับนี่ใช้ทรายนะครับ พี่น้องจะสังเกตเห็นนะครับนี่ รากจะขาวด้วยนะครับ รากเดินดีครับ เพียงแต่ว่า ลำต้นเราฝังไว้ไม่แน่นนะครับ ใบพวกนี้เราต้องลิดออกให้หมดนะครับลิดออกให้หมดพี่น้อง ก็จะมีตำแหน่งขาวๆนะครับสังเกตดูนะครับพี่น้องครับนี่ ตัวนี้ตัดไปแล้วรอบหนึ่งครับนี่ก็จะมีขาวๆอยู่นะครับ แล้วก็ตัด บริเวณที่มันขาวๆนะครับ ไม่ต้องตัดขึ้นมาข้างบนนะครับ ตัดให้มันตรงนะครับพี่น้องครับการตัดรากตะขาบนะครับ พี่น้องจะต้องตัด ทีเดียวให้มันขาดนะครับ ไม่แนะนำให้เลื่อยอย่างนี้นะครับนี่อย่าไปเลื่อยอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ ถ้าเลื่อยอย่างนี้ นี่ครับ มันไม่ดีนะครับ มันไม่เรียบนะครับผม การตัด ทำรากตะขาบแล้วก็ต้องตัดให้มันขาดนะครับ วางยังไงจับยังไงก็ได้นะครับที่เราตัดแล้วไม่ต้องไปเลื่อยมันนะครับนี่ไม่ต้องไปเลื่อยมันนะครับ บางคนก็ถนัดแบบนี้นะครับแบบนี้ เขาก็จะเฉือนไปนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ผมเฉือนไปรอบหนึ่งครับนี่ ก็ถือว่าตรงอยู่นะครับก็พอได้ครับพี่น้องครับ หลังจากตัดเสร็จก็ ซับเอาก็ได้นะครับพี่น้องจะล้างหรือซับ ด้วยกระดาษทิชชู่ด้วยเศษผ้านะครับ แล้วก็ใช้ปูนแดงป้ายไว้นะครับป้องกันเชื้อรานะครับ ถ้ามันไม่ตรงก็หาตำแหน่งที่มันตรงนะครับพี่น้องครับ อย่างนี้นะครับผมจะตัด ตัดขาดทีเดียวไปเลยนะครับนี่ได้แล้วนะครับพี่น้องครับนี่ตรงแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ เราก็มาปาดออก ขอบด้านข้างนี้นะครับนี่ปาดออกไปหน่อยนะครับพี่น้องครับเฉือนออกไปนะครับ เฉือนเปลือกเขาออกไปหน่อยนะครับ ชวนชมจะได้มีรากสวยๆนะครับนี่รากเขาจะเกิดดีนะครับเราต้อง เฉือนขอบๆออกไปมั่งนะครับนี่ เฉือนออกไปเลยนะครับผม ไม้อายุยังน้อยนะครับพี่น้องครับ ดีต่อการทำรากตะขาบนะครับ หลังจากตัดตรงเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับเราก็หากระดาษทิชชู่มานะครับ หรือเศษผ้าก็ซับออกนะครับ หรือพี่น้องจะเอาไปล้างยางออกก็ได้นะครับ ใช้น้ำล้างก็ได้นะครับพี่น้องครับ มีดเราตัดทีเดียว ตัดทีสองทีก็ดำแล้วครับมีดคัตเตอร์นะครับ เดิมทีผมจะไม่ใช้มีดคัตเตอร์นะครับเนี่ย พอดีว่าขี้เกียจไปลับมันนะครับมีดที่ผมใช้ทุกวันนะครับผมขี้เกียจไปลับ ครับ นี่นะครับพี่น้องครับ หลังจากตัดแล้วนะครับผมก็ลิดใบออกเอาไปล้างเรียบร้อยนะครับนี่ นะครับ พยายามทำให้มันเสมอนะครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นก็ จะใช้ปูนแดงมาป้ายไว้นะครับ เราก็รอนะครับพี่น้องครับรอให้ตาตุ่มออกมาก่อนค่อยเอาลงดินปลูกนะครับ พี่น้องก็ ใช้ปูนแดงนะครับ ปูนแดงป้ายเอาไว้นะครับผม มันง่ายดีนะครับปูนแดงหาง่ายดีครับ ทาปูนแดงไว้ป้องกันเชื้อรานะครับพี่น้องครับนี่เราป้องกันเชื้อรานะครับ หลังจากนี้เราก็เอาไปแขวน เอาไปวางไว้นะครับไม่ต้องไปแขวนก็ได้นะครับ ไปวางไว้นะครับ หลังจากถ้ามีตาตุ่ม เกิดรอบๆนะครับ เวลาเราปลูกเราก็หาของมาลองอย่างนี้นะครับพี่ ปลูกรากตะขาบนะครับ เขาก็จะวางไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้นชวนชมนี่ วางลงไปอย่างนี้นะครับ เพื่อให้รากมันแตกออกนะครับไม่ให้รากมันเดิน แตกรากแล้วไม่ให้รากมันทิ่มลงข้างในนะครับให้รากเขา ออกมาด้านข้างนะครับพี่น้องครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม บางท่านก็จะกาวมาติดเอานะครับเขาจะติดกาวไว้นะครับ หยอดกาวใส่ฝาน้ำ ตรงกลางนิดนึงนะครับ หรือไม่ก็เต็มฝาเลยเขาก็เอามาติดไว้นะครับ นี่ครับบางท่านก็ไม่ติดนะครับวางเลยครับ เพียงแต่ เราไม่ติดกาวก็ได้นะครับพี่น้องครับ เพียงแต่เราต้องฝังให้มันแน่นนะครับ เหมือนต้นนี้มันไม่แน่นครับนี่มันไม่แน่นนะครับ มันโดนน้ำ ทีแรกผมก็ปลูกแน่นอยู่พี่น้องแต่ว่า พอดีว่าสายน้ำมันแรงครับเปิดน้ำแรงนะครับ น้ำไปโดนนะครับ ก็เลยมีปัญหา แต่ก็ไม่เสียหายครับนี่เราปลูกใหม่ได้ครับ ไม่ได้แต่มันใช้เวลานะครับปลูกรากตะขาบ หลังจากปูนแห้งแล้วนะครับพี่น้องเอาไปตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้ครับนี่ ตั้งไว้ในร่มนะครับ ไม่ต้องเอาออกแดดนะครับ วางไว้ในร่มก็พอครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ แล้วก็ไปตั้งไว้วางไว้ในร่มนะครับ รอจนกว่า ตาตุ่มรอบๆจะเกิด จะมีตาตุ่มรอบๆต้นชวนชมนะครับตรงบริเวณที่เราเฉือนออกไปนะครับรอบๆมันนะครับ ก็จะเป็นรากตะขาบนะครับนั่นก็พร้อมปลูกเรียบร้อยนะครับ การปลูกก็แนะนำเลยครับฝังให้ลึกเลยนะครับพี่น้องครับกลบให้แน่นเลยเอาให้นี่เลยถึงนี่เลยนะครับนี่ เกือบถึงกิ่งก็ได้ครับ ผมฝังตื้นนิดเดียวแค่นี้นะครับ ก็เลยไม่อยู่ให้นี่นะครับ ถ้าเขาติดกาว ก็จะเป็นทรงนี้นะครับนี่ถ้าใช้กาวร้อนนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เวลาปลูกแล้วก็ ปลูกลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวรากเขาก็จะออกมารอบด้านเองนะครับ นี่ก็เป็นรากตะขาบนะครับ วิธีทำรากตะขาบ โดยละเอียดเลยนะครับผม เวลาปลูกก็ ใช้กระถางใหญ่หน่อยนะครับพี่น้องครับ สูงหน่อยใหญ่หน่อยก็ดีครับ เบอร์8กำลังดีนะครับทำรากตะขาบ ใช้ปุ๋ยรองพื้นไว้นะครับ เวลามีรากเขาจะได้ เดินหาอาหารได้นะครับ ก็เป็นวิธีการทำรากตะขาบนะครับพี่น้องครับ โดยละเอียดเลยนะครับ นี่ก็รอครับเอาไปเก็บไว้ในร่มพี่น้อง รอจนกว่า จะมีตุ่มรากออกมารอบๆค่อยลงปลูกได้นะครับผม ก็เป็นการแก้ไขงานก็เลยมาบอกพี่น้องเรานะครับเผื่อพี่น้องท่านไหนสนใจการทำรากตะขาบนะครับ ก็ไปทำได้นะครับ มีดก็ต้องสะอาดนะครับตัดก็ต้องตัดให้ขาด อย่าไปเรื่อยอย่าตัดเรื่อยนะครับผม ก็ใช้เวลานิดนึงในการทำรากตะขาบนะครับ แต่เราก็จะได้ไม้สวยๆนะครับผม ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปทำการตัดแต่งกิ่งให้ดูนะครับพี่น้องครับ ต้นไหนที่กิ่งมันไม่มีนะครับกิ่งมันน้อย เดี๋ยวจะตัดเฉือนวิธีการตัดเฉือนให้ดูนะครับผม ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ครับผม สวัสดีครับ